สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุตินันท์เกาเล็กค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมพ์วมาบัวค่ะ
พวกเราสองคนมาจาก สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจค่ะ วันนี้จะนำเสนอโครงการสร้างสิ่งประดิษฐ์นาฬิกาจากเมนบอร์ดคอมพิวเตอร์ค่ะ ซึ่งในปัจจุบัน เทคโนโลยีมีการพัฒนาเพิ่มมากขึ้น และนำสู่เข้าตลาดมากขึ้น จึงทำให้เทคโนโลยีรุ่นหลังได้ตกรุ่นเร็ว คนเปลี่ยนไปใช้เทคโนโลยีใหม่ๆมากเพิ่มมากขึ้น จึงทำให้เกิดขยะอิเล็กทรอนิกส์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ คนส่วนใหญ่มักจะไม่เห็นค่าของขยะอิเล็กทรอนิกส์เหล่านั้น มักจะนำไปทิ้งอย่างไร้ค่า โดยความจริงแล้วขยะอิเล็กทรอนิกส์เหล่านั้น มีคุณค่ามากมาย และมีโลหะที่มีค่ามากมายด้วยเช่นกัน เช่น เงิน ทองคำขาว ทองแดง แต่ว่าผู้คนส่วนใหญ่มักจะไม่เห็นค่าค่ะ จึงนำไปทิ้งและไม่นำมาใช้ประโยชน์ใหม่ค่ะ
เราได้เล็งเห็นปัญหาดังกล่าว จึงได้สร้างโครงการสร้างสิ่งประดิษฐ์ นาฬิกาจากเมนบอร์ดคอมพิวเตอร์ โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้
1. คือเพื่อให้ลดขยะอิเล็กทรอนิกส์และมลพิษในสิ่งแวดล้อม 2. เพื่อให้ศึกษาและสร้างประโยชน์ 3. เพื่อให้เพิ่มมูลค่าเพิ่มกับสิ่งของเหลือใช้ค่ะ โดยวิธีเราจะมีดังนี้ 1. ให้ทำการหาเมมบอร์ดที่พังแล้วนำไมโครชิปออกให้หมดเพื่อให้เป็นเมมบอร์ดเปล่าๆ 2. หลังจากนั้นเราได้ทำการออกแบบแผ่นอะคริลิกเพื่อใช้เป็นกรอบของนาฬิกา และออกแบบเลขเพื่อให้ออกแบบเลขและเข็มเพื่อให้สามารถออกมาเป็นนาฬิกาตามมาตรฐานได้ โดยที่เราจะเพิ่มดิจิตอลนาฬิกาดิจิตอลเพื่อให้ดูเวลาได้ง่าย หลังจากนั้นเราก็จะมีการตกแต่งเพิ่มด้วยไฟเพื่อให้สามารถมองเห็นในตอนกลางคืนได้ค่ะ วิธีการใช้จะมีการใส่ถ่าน3ก้อน และ สามารถเปิดปิดไฟได้
ประโยชน์ที่ได้รับ สามารถเพิ่มมูลค่าให้ของเหลือใช้ ทำเวลาว่างให้เกิดประโยชน์
และยังสามารถใช้ดูเวลาได้จริง สามารถนำไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้โดยที่เราสามารถเอาไปตกแต่งได้ทุกสถานที่ไม่ว่าจะเป็นห้องนอน ห้องเรียน อาคารที่ทำงานค่ะ เราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ